สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำช่องทางในการเลือกซื้อกิ่งพันธุ์ฤาษีผสมของป๊อปนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะสั่งเอาไปปลูกทำพันธุ์ ขยายพันธุ์ปลูกตามบริเวณบ้านจัดแต่งสวนบ้านนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาสั่งใน shopee ได้นะคะ ให้เราโหลดแอพพลิเคชัน shopee มานะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะต้องมีกันอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ป๊อปทีนี้นะคะ หน้าตาของร้านของป๊อปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อร้านก็จะชื่อว่าดาวนะคะ นันชนิดนะคะ ก็ให้เข้ามาค้นหานะคะตรงนี้เนาะก็จะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ DOWN นะคะ DOWN แล้วก็ NUNCHANID ดาวนันชนิดนะคะ ให้ลองเข้ามาค้นหาตรงนี้นะ และทีนี้ก็จะขึ้นหน้าร้านของป๊อปขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็มีลงรายการมาไว้บ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ กิ่งพันธุ์ต้นฤาษีผสมนะคะ กิ่งละ 10 บาทมีทั้งหมด 5 สี ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ กิ่งละ 10 บาท ทีนี้ให้เราเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะ ชอบสีไหนป๊อปก็จะมีรายการตัวเลือกสินค้าไว้ให้นะคะ ให้เข้ามากดเลือกซื้อกันได้นะคะ กรณีนี้ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน shopee นะคะ แล้วก็เลือกดูสินค้าของร้านป๊อปได้นะคะ ชื่อร้านชื่อว่าดาวนันชนิดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวป๊อปจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนหาไม่เจอนะคะ หรือบางทีอาจจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบอนสีนะคะ บอนสีก็จะมีพอมีอยู่บ้างนะคะ มีต้นเงินไหลมาด่างชมพู นี่แล้วก็มีโคโลคาเซีย เลมอนลามนะคะ นะคะ ก็ลองเข้ามาเลือกดูกันได้นะคะ หน้าตาร้านค้าของป๊อปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บอนสีหงสุวรรณแล้วก็มี หน่อนะคะเบบีแบ่งขายด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีต้นแม่ให้ดูนะคะ แล้วก็มีต้นลูก เงินไหลมาด่างขาวนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นจริงที่เราจะส่งเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน shopee นะคะ จะง่ายสะดวกง่ายนะคะ ถ้าใครไม่อยากแอดไลน์เข้ามานะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ในแอปพลิเคชัน shopee ได้เลยนะคะ ก็จะมีโค้ดส่วนลดมากมายนะคะ ที่ทางร้านเราร่วม กับแอปเขานะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ค่าส่งก็จะอยู่ที่ ก็จะมีโค้ดส่วนลดค่าจัดส่งให้ด้วยนะคะ ถ้าใครใช้โค้ดก็จะอยู่ที่ 5-15 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองเข้าไปเลือก ช็อปกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้า วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไม้บ้าน Pop Channel นะคะ ก็จะ สามารถมีอีกหนึ่งช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปเลือกดูเองได้เลย ไม่ต้องรอให้ป๊อปมาตอบไลน์นะคะ บางทีแอดไลน์เข้ามาไลน์ไม่เด้งป๊อปอาจจะตอบช้านะคะ แต่ว่าทีนี้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะคะ ในแอปก็จะมีร้านค้าร้านขายต้นไม้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นร้านของป๊อปนะคะ ร้านอื่นๆก็มีนะคะ ลองเข้ามาเลือกหาซื้อกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆของ Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ